ทหารไทยได้ตรวจพบ กองกำลังติดอาวุธ ซึ่งคาดว่าเป็น ทหารกัมพูชาในตอนแรกนะ ได้บุกเข้ามา บริเวณเนิน 496 เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อเวลา 5:30 น.หรือ 5:30 น.ทหารไทยได้ตรวจพบ กองกำลังติดอาวุธ ซึ่งคาดว่าเป็น ทหารกัมพูชาในตอนแรกนะครับ ได้บุกเข้ามา บริเวณเนิน 496 ช่องบก จังหวัดอุบลราชธานี บริเวณช่องบก เป็นช่องเขานะครับ ที่สามารถ เข้าไปในพื้นที่ประเทศกัมพูชา และ เบี่ยงไปทางตะวันออกนิดหน่อยก็เข้าไปในพื้นที่ประเทศลาว บริเวณนี้เรียกว่า สามเหลี่ยมมรกต ช่องบกก็เป็นสมรภูมิสำคัญที่เราเคยรบ กับ กองกำลังทหารต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็นยุค พลเอกเกียงศักดิ์ชมานันท์ยุคพลเอกเปรมติณสูรานนท์ สมรภูมิช่องบกก็เป็นสถานที่ปะทะที่สำคัญ ไม่ว่าจะเป็นการรวมกำลังกันของทหารเวียดนามที่จะบุกยึดประเทศไทยก็มาทางช่องบกนี่แหละครับเขาก็สนธิกำลังกัน ระหว่างทหารเวียดนามทหารลาวแล้วก็ทหาร กัมพูชาของเฮงสำรินในสมัยก่อนนู้นที่ยังไม่สามารถรวมชาติเขมรได้ ซึ่งเขาต้องการที่จะบุกยึดประเทศไทย จนเกิดมีสงครามสั่งสอนขึ้น ที่ท่านประธานาธิบดี เติ้ง เสี่ยวผิง ท่านเติ้งมาเยือนประเทศไทยหลังจากนั้นก็เกิดสงครามสั่งสอนขึ้น ทบทวนนิดหนึ่งนะครับในช่วงนั้นเนี่ย กัมพูชาเป็นพื้นที่ ที่เตรียมการในการที่จะบุกยึดประเทศไทย ของ ประเทศคอมมิวนิสต์แม่ ในภูมิภาคนี้ก็คือเวียดนาม หลังจากเวียดนามชนะสงครามกลางเมือง เมื่อปี 2518 รวมชาติได้เสร็จ ไม่มีเวียดนามเหนือเวียดนามใต้เป็นเวียดนาม ทั้งหมด กองกำลังเวียดนามก็เคลื่อนกำลังพล ช่วยเขมรเฮงสำริน บุกยึดกรุงพนมเปญได้ในปี 2521 เฮงซัมรินเจียงซิมและก็ฮุนเซนเป็นผู้นำของ เขมรเฮงซัมรินในขณะนั้น ยึดเอาประเทศจาก เขมรแดงได้ พรรคคอมมิวนิสต์ของเวียดนามขึ้นอยู่กับพรรคคอมมิวนิสต์ของโซเวียต ส่วนเขมรแดงหรือขแมรูช ซึ่งเป็นพรรคในแนวคอมมิวนิสต์เนี่ย <coughs> ขึ้นอยู่กับพรรคคอมมิวนิสต์จีน ในภูมิภาค อาเซียนเนี่ย พรรคคอมมิวนิสต์เขาจะแบ่งเป็นสองสาย สายจีนกับสายโซเวียต สายโซเวียตก็คือลาว เวียดนามส่วนสายจีนก็คือกัมพูชาและไทย ผมจะต้องอธิบายให้ท่านทั้งหลายทราบอย่างนี้เพื่อจะได้รู้ว่า สมรภูมิช่องบกนั้นเป็นยุทธศาสตร์สำคัญซึ่งตอนนี้ ผู้มีอำนาจหรือรัฐบาลของกัมพูชากำลังเดินยุทธวิธีเก่า เมื่อปี 2521 22 ต่อเนื่อง 23 ท่านทั้งหลายครับ หลังจากที่เวียดนาม ขับไล่เอาชนะ กองทัพอเมริกันและยึดเวียดนามใต้เอาไปรวมกันแล้วเขาก็เคลื่อนกำลังเข้ามา ใช้เวลาประมาณสัก2 ปี ก็บุกยึด กัมพูชาได้สถาปนาการปกครองรัฐบาลเฮงสำรินซึ่ง มีเวียดนามเป็นลูกพี่ แล้วก็เตรียมพื้นที่ในการเคลื่อนกำลัง กองพลรถถังขนาดใหญ่มีรถถังนะครับ เคลื่อนเข้ามาประมาณสัก700กว่าคัน เข้ามาอยู่ตามแนวชายแดนช่องบก ช่องจอม แล้วก็ ตาพระยา ซึ่งนายพลเวียดนามเขาก็ประกาศนะครับที่จะบุกยึดประเทศไทยประกาศอย่างเปิดเผยว่า ตอนเช้า จะไปกินข้าวเช้า ที่ศรีสะเกษ และจะไปกินข้าวเที่ยงที่นครราชสีมา หลังจากนั้นข้าวเย็นจะไปกินที่กรุงเทพจะใช้เวลาไม่เกิน24ชั่วโมงในการยึดประเทศไทย ใช้รถถังประมาณ700กว่าคัน ในขณะนั้นไทยก็ รู้แผนการในการเคลื่อนไหวของเวียดนามที่ทยอยขนรถถังเข้ามาในประเทศกัมพูชา มันเยอะนะครับ700กว่าคันเนี่ยเราไม่มีทางตั้งรับได้เลย มีการประชุมกันที่กองทัพบก มีการเสนอแนวทางอยู่2แนวทางในทหารกลุ่มหนึ่ง ให้ตั้งแนวรับกองทัพเวียดนามอยู่ที่ถนนพหลโยธินหมายความว่าใช้จังหวัดลพบุรีเป็นฐาน แล้วก็ใช้ภูมิประเทศก็คือเทือกเขาดงพญาเย็นเป็นภูมิศาสตร์ในการสกัดกั้น กองทัพเวียดนามที่จะบุก ในแผนนี้พูดง่ายๆก็คือ ข้อสรุป เสียภาคอีสานให้กับเวียดนาม ส่วนนายทหารอีกกลุ่มหนึ่ง เสนอว่าให้บุก จากปราจีนบุรีตอนนั้นยังไม่มีจังหวัดสระแก้วนะครับบุกจากปราจีนบุรีอ้อมเข้าไปจังหวัดไพลินยึดปอยเป็ดอ้อมเสียมราชและไปตีด้านหลัง ของแนวทหารที่เวียดนามตั้งแนวอยู่บริเวณที่ราบ ก่อนขึ้น เทือกเขาพนมดงเล็ก นั่นคือตั้งแต่อุดรมีชัยไปจนถึงนู่นแหละครับอาลองเวลากยาวไปจนถึงสามเหลี่ยมมรกต นี่เป็นสองแนวส่วนกลุ่มทหารอีกกลุ่มหนึ่ง บอกว่าต้องมีกลยุทธ์ดึงคนมาช่วย จึงเกิดประสานงานกับทาง รัฐบาลของพรรคคอมมิวนิสต์จีนขณะนั้นท่านเติ้งเสี่ยวผิงคือผู้นำของพรรคคอมมิวนิสต์ ก็มีการเชิญท่านเติ้งเสี่ยวผิงมาเยือนประเทศไทย มีการรับประทานอาหารกันอย่างเป็นกันเองนะครับ กับ คณะ ผู้นำของไทยในขณะนั้นไม่ว่าจะเป็นท่านพลเอกเกรียงศักดิ์ชมานันท์ท่านพลจัตวาชาติชายชุนวันท่านอานันท์ปันยารชุน หลายท่านนะครับคนในเหตุการณ์ตอนนี้ ก็ยังมีชีวิตอยู่ก็มีไม่ว่าจะเป็นท่านอานันท์ปันยารชุน ท่านดร.อาทิตย์อุไรรัตน์ซึ่งขณะนั้นเป็นรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีของพลเอกเกรียงศักดิ์ชมานันท์อยู่ในเหตุการณ์และ พลเอกชวลิตยงใจยุทธก็เป็นตัวประสานงานสำคัญที่รับไม้ต่อไม่ว่าจะเป็นพลเอกชวลิตแต่ก่อนยศพันเอกนะครับพันโทพัฒน์อัคคนิบุตรอะไรพวกนี้ แม้กระทั่งนาวาอากาศตรีประสงค์สุนสิริ สงครามสั่งสอนก็เกิดขึ้น คณะรัฐมนตรีสมัยยุคพลเอกเกรียงศักดิ์ชมานันท์ก็อนุมัติ ให้รัฐบาลไทยซื้อน้ำมัน จาก สาธารณรัฐประชาชนจีน จำนวนประมาณสัก 2,000 กว่าล้านบาท ในขณะนั้นนะครับเมื่อคณะรัฐมนตรี ยุคพลเอกเกรียงศักดิ์ชมานันท์อนุมัติเรื่องนี้ มันก็เหมือนกับ มันไม่ใช่เงินจำนวนมากนะ 2,000 ล้านถ้าสมัยนั้นก็ประมาณสักอาจจะเกือบ 3,000 หรือ 40,000 ล้านบาทเนี่ย ซื้อน้ำมันจากจีน ไม่พูดพร่ำทำเพลง พันเอกชวลิตพลพันโทพัฒน์อัคคนิบุตรหรือแม้กระทั่งท่านประสงค์ก็ประสานงานแล้วก็ขึ้นไปนู่นนะครับ ชายแดนทางตอนเหนือ ของเวียดนามที่ติดกับจีนจีนก็ทางตอนใต้แล้วก็มีการเปิดสงคราม รัฐบาลจีนไม่พูดพร่ำทำเพลงยกทัพบุกประเทศเวียดนาม บุกเวียดนามเหนือ ไล่เข้ามา กองกำลังรถถังที่เตรียมจะบุกไทย ทหารประมาณสัก 100,000 นายรถถังประมาณสัก700กว่าคันเกือบ800เนี่ย ต้องเคลื่อนกำลังออกจากกัมพูชา ข้าม เข้าสู่เวียดนามใต้ทางไส้ง่อนแล้วก็เคลื่อนขึ้นไปเพื่อปกป้อง แผ่นดินเวียดนามทางภาคเหนือ และในสงครามครั้งนี้ก็ไม่กี่วันนะครับ เมื่อกองกำลังทหารของเวียดนามเป็นแสนนายเนี่ย ทหารราบแล้วก็ทหารม้ายานเกาะ อีก700กว่าคันเนี่ยถอนออกไปจาก ประเทศกัมพูชาแล้ว เข้าไปอยู่ในเวียดนามขึ้นไปอยู่ประมาณช่วง เลย เมืองหลวงก็คือฮานอยไปอีก กองทัพจีนก็ประกาศ ยุติการทำสงคราม ถอนทหารทั้งหมด ออกจากประเทศเวียดนามและบอกว่าสงครามครั้งนี้จบแล้ว หลายคนอาจจะมองในเรื่องสงครามมากมายหลายอย่าง หาเหตุผลมากมายหลายอย่าง มาอธิบายในสงครามสั่งสอนครั้งนี้ แต่ในแนวทางการเมือง รัฐบาลจีนแผ่นดินใหญ่ รัฐบาลของพรรคคอมมิวนิสต์จีน ในยุคนั้นนำโดยท่านเติ้งเสี่ยวผิง ได้ช่วยประเทศไทยให้รอดพ้นจากการถูกยึดครอง ของเวียดนามอย่างน้อยในแผนการตั้งรับ ของ กองทัพไทยในขณะนั้น ประเมินการไว้ว่า15 วันเนี่ยจะต้องสูญเสียภาคอีสานให้กับกองทัพเวียดนามแน่นอน เอาละครับท่านที่เคารพครับก็ให้ไว้เป็นเกร็ดความรู้ ว่า พื้นที่ช่องบกเป็นสมรภูมิ ที่สำคัญ หลังจากทัพใหญ่ของเวียดนาม ถอนออกไปป้องกันประเทศทางภาคเหนือแล้วเนี่ย ก็ยังมีการรบต่อเนื่องนะครับในปี 2521 2522 ต่อเนื่อง 2523 24 25 ก็ยังรบกันอยู่ ก็บริเวณช่องบกนี่แหละครับ แล้ววันนี้ประวัติศาสตร์ก็จะซ้ำรอยอีก ที่ผมบอก แล้วผมให้ข้อมูลกับทุกท่านนะครับ เพื่อที่จะได้ประเมินสถานการณ์นี้ให้ถูกต้อง สงครามล่าสุดระหว่างไทยกับกัมพูชาเกิดขึ้นเมื่อปี 2554 เราได้เห็นผู้นำของกัมพูชาขณะนั้นคือสมเด็จฮุนเซน ประกาศก้าวว่าจะไม่มีวันถอย จะสู้จะไม่ยอมเจรจา แต่หลังจากที่ไทย ได้ แสดงแสนยานุภาพในการยิง อำนาจการยิงที่เหนือกว่า อำนาจการยิงที่ทำลายล้างและแม่นกว่า อำนาจการยิงที่รุนแรงและแม่นกว่า ไม่กี่วันต่อมา ผู้นำของกัมพูชาก็ฮุนเซน ได้ออกมาแถลงทั้งน้ำตาร้องไห้และประกาศขอสงบศึก ง่ายๆระบบการยิงปืนใหญ่ของประเทศไทย จะกำหนดพิกัด การยิงด้วยเรดาร์ เมื่อ กัมพูชายิงปืนใหญ่มา หรือจรวด BM-21 หรือพบการยิงปืน อย่างไรก็ตาม จุด ที่พบแสง ไม่ว่าจะแสงจากปืนใหญ่ แสงจาก จรวดหลายลำกล้อง BM-21 เรดาร์ที่เราใช้อยู่ จะพอดพิกัด ลงใน แผนที่ กำหนดจุดพิกัด สมัยใหม่เราอาจจะเรียกว่า GPS ก็ได้ แต่สมัยนู้นนี่ GPS มันยังไม่ดังเท่าไหร่มันปี 54 เมื่อกำหนดพิกัดได้แล้วไม่เกิน 5 นาที ระบบการยิงปืนใหญ่ของเราจะยิงไปที่จุดที่ กัมพูชา ยิงขึ้นมา หมายความว่าไงครับ หลังจากกัมพูชาลั่นไกไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่หรือจรวด BM-21 ภายในไม่เกิน 5 นาที บริเวณที่กัมพูชาใช้ยิง จะถูกถล่ม ด้วยปืนใหญ่ของฝ่ายไทย เกิดการสูญเสีย ทางภาษาทหารก็บอกว่า ละลายเป็นกองพันกองพัน ปืนใหญ่ หนึ่งกระบอกมันไม่ใช่มีทหาร 4-5 คนนะครับมันก็จะมีทั้ง ทหารที่ยิงปืนมีทั้ง เต็นท์อำนวยการมีทั้งรถลำเลียง กระสุนมีทั้งหน่วยพลาธิการอยู่บริเวณนั้นจุดหนึ่งก็จะมีทหารประมาณ ไม่น้อยกว่า ในระบบของกัมพูชานะครับประมาณสัก30ต่อปืนใหญ่1ชุด หรือจรวด BM 21เนี่ยสมมติจอดยิงเนี่ยนอกจากจะมีทหารอยู่แล้วในบริเวณใกล้ๆก็มีทหารคอยอำนวยความสะดวกเป็นยุทธวิธีของทางฝั่งทหารของกัมพูชา ดังนั้นเมื่อเรายิงปืนใหญ่ไปตกในบริเวณนั้น ในพิกัดนั้นในรัศมีนั้นเช่น ประมาณ50ตารางเมตร100ตารางเมตร มันก็ไม่เหลือแล้วครับมันก็ละลายเป็น กองพันกองพันกองพันนั่นคืออำนาจการยิงที่เหนือกว่ารุนแรงกว่าและแม่นกว่าของกองทัพไทยเมื่อปี 2554 ปัจจุบัน ระบบนี้ไทยก็ยังมีอยู่ แต่ก็ต้องแจ้งให้ท่านทั้งหลายทราบอีกเหมือนกันนะครับว่ากัมพูชาได้นำระบบนี้มาใช้เหมือนกัน โดยของเรานี่เป็น ระบบ กำหนดพิกัดทางเรดาร์ ของสหรัฐอเมริกา ส่วนทางกัมพูชานี่ก็เอาระบบนี้แต่เป็นระบบ ที่จีนผลิตขึ้น กัมพูชาก็มีความสามารถเหมือนกันในการกำหนดการยิงที่แม่น ดังนั้นถ้าหากเกิดสงครามขึ้นเที่ยวนี้ ผมก็ต้องบอกให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยเนี่ย ได้ทำใจนิดหนึ่งนะครับว่ามันจะรุนแรง และมีความเสียหายที่หนักกว่า ปี 2554 นี่ประการที่หนึ่ง ประการที่สองเมื่อเรารู้ว่ากัมพูชา มีจรวด ประมาณสัก150 กิโลเมตรเนี่ยสามารถยิงได้150แต่กัมพูชาเขาเคลมไว้ว่า300แต่ทางการไทยก็ประเมินว่าจะประมาณ150ไม่เกิน200เอาละครับเขาก็มีแล้วเราก็มีเหมือนกันไอ้นี่ไม่มีปัญหาหรอกก็ ศักยภาพเรื่อง จรวดจากพื้นสู่พื้นเนี่ย มีศักยภาพเท่ากัน เมื่อเรารู้ว่ากัมพูชาเนี่ยนำระบบ พิกัด กำหนดพิกัดการยิงด้วยเรดาร์ของจีนมาใช้เหมือนที่เราใช้เมื่อปี 2554 เราจึงประสานก็เรียกว่า ต้องดำเนินการรบแบบ ลูกผสม ใครจะเรียกว่า hybrid war หรือยังไงก็แล้วแต่แต่ว่ารบแบบลูกผสม กำลังรบ ที่เราเตรียมไว้ หลังจากที่ทหารกัมพูชาเริ่มเคลื่อนไหวแล้วก็ก่อกวนตลอดแนวชายแดนไทยตั้งแต่อำเภอน้ำยืน จนถึงบ้านกวด จังหวัดบุรีรัมย์ เราเตรียมไว้ก็คือฐาน กองบินของ F-16 ที่อยู่จังหวัดนครราชสีมา จะเป็นฐานใหญ่ที่จะเป็นการรบผสมกันระหว่างกองทัพบกและกองทัพอากาศ เมื่อไปเปรียบเทียบกำลังรบ ของ กองทัพอากาศกัมพูชา มีมิก 21 อยู่ประมาณสัก2หมวดคือ20กว่าลำ แล้วมีมิก 29 อีก3ลำหรือ2ลำแต่เราไม่รู้ว่า มันยังบินได้ไหมแต่ว่ารู้อยู่ว่ามันจอดอยู่ ดังนั้นเมื่อเปรียบเทียบกับเรา ที่เรามี F-16 กิปเพน แล้วก็ เครื่องบิน จากเยอรมนี ประมาณสัก2ฝูงอ่ะ24 ลำ ผมก็มั่นใจนะครับว่าการรบครั้งนี้ เราไม่น่าจะ เสียเปรียบ แต่เราจะได้รับความเสียหาย มากกว่าปี 2554 และผมก็ยืนยันว่า ทางข่าวล่าสุดที่คุยกันคุยเมื่อคืนนี้นะครับ เราจะปิดเกมนี้ได้ และจะทำให้ระบบการปกครองของกัมพูชาเนี่ยถึงขนาด จวนเจียนจะล่มสลายเลย